คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่ 4 แม่ มิสเตอร์จอห์นสันเขารับออเดอร์ของเราแล้วนะแม่ ความยินดีของพ่อมาลายสิ้น เพียงแค่การก้าวขึ้นมาเห็นสภาพของแม่กับใครคนนั้นในห้องนอนของตัวเอง แม่ ทำไม เสียงพ่อเบาหวิวคล้ายคนละเมอ ร่างสูงยืนนิ่งราวถูกสาปให้กลายเป็นหินเพียงไม่กี่นาทีที่พ่อตั้งสติได้ พ่อก็ปราดเข้าหาร่างใครคนนั้นทันที แล้วการแลกหมัดระหว่างพ่อกับใครคนนั้นก็เริ่มขึ้น พร้อมๆกับเสียงตุบตับและคนเสียงห้ามปนสะอื้นของแม่ หยุด ฉันบอกให้หยุดไง หยุดบ้าได้แล้วคุณตริน ที่สุดแล้วแม่ก็เข้าไปกระชากคอเสื้อของพ่อที่กำลังคร่ำอยู่บนร่างของใครคนนั้นออกมา คุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง คุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าฮะเดือน คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง พ่อพร่ำรำพันเสียงสั่นเครือ น้ำตาของพ่อเอ่ออาบสองแก้ม เป็นโอกาสของใครคนนั้นที่จะเอาคืนพ่อแล้ว หากเด็กชายไม่ถลันเข้ามา ยืนกางแขนขวางกั้นพ่อเอาไว้ อย่าทำอะไรพ่อนะไอ้คนเลว อย่าว่าหมอนะแต่ชิน แม่ตวาดลั่น หากไม่กล้าสบสายตาวาวโรดเอาเรื่องของเด็กชาย พ่อครับ เตชินโผล่เข้ากอดพ่อเอาไว้แน่น หวังจะปลอบประโลมพ่อให้หายเศร้าตามประสาเด็ก คุณเก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านของผม และไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ส่วนแก ฉันจะถือว่าทำทาน เตชินยังจำน้ำเสียงและแววตาของพ่อที่เต็มไปด้วยความขมขื่นนั้นได้ ยามเมื่อพ่อมองแม่ลากกระเป๋าออกจากบ้านไป ในวันที่เตชิตน้องชายของเขายังไม่รู้ประสีประสาอะไร เวลานั้นเตชินยังเด็กเกินกว่าจะรู้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับใครคนนั้นเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่ที่เขารู้มาตลอดก็คือ แม่ทำให้พ่อเจ็บปวดจนต้องตรอมใจตาย ในขณะที่เตชิตยังอายุไม่เต็ม2 ขวบ หากไม่ได้ปู่กับย่าเดินทางมาจากเกาะพลุนอกมาดูแลเขากับเตชิต และความช่วยเหลือของลุงพระสุธานายทหารเรือผู้เป็นเพื่อนรักของพ่อ ชีวิตของเขากับเตชิตคงไม่มีวันนี้ วันที่เขาเติบโตขึ้นมาอย่างเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว จนสามารถเป็นเจ้าพ่อธุรกิจซอฟต์แวร์ และคอมพิวเตอร์ลูกข่ายของบริษัท Microsoft ของมิสเตอร์บิลเกต อันเป็นธุรกิจที่สืบสานจากธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของปู่กับย่า พี่เตชิน เสียงของเตชิตปลุกให้เตชินตื่นจากห้วงคำนึงอันปวดร้าวยาวนาน ก่อนเจ้าของร่างสูงโปร่งจะทรุดกายลงเคียงข้างผู้เป็นพี่ชาย โอบกอดร่างใหญ่เอาไว้ นายไม่โกรธฉันหรือไงเตชิต น้ำเสียงของเตชินแผ่วเบา สั่นสะท้านด้วยพิษแห่งความเจ็บร้าวยังไม่คลายไปจากใจ ไม่เป็นไรครับพี่เตชินผมเข้าใจพี่ ผมไม่มีวันโกรธพี่หรอก เรามีกันแค่สองคนไม่ใช่เหรอ ถ้าพี่จะห้ามไม่ให้ผมคบกับพิมพ์ พี่จะห้ามไม่ให้ผมพาเธอมาที่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะรอวันที่พี่รักใครสักคนและเลิกเกลียดผู้หญิงก็ได้ ขอบใจนะเตชิต ที่นายไม่โกรธฉันแต่ฉันคิดว่ามันคงไม่มีวันนั้นหรอก ฉันคงไม่มีวันรักผู้หญิงคนไหนได้อีกนอกจากย่า เตชินเอ่ยเสียงเรียบ ดวงตาสีดำสนิทยังคงหม่นเศร้า แม้วี่แววแห่งความเจ็บปวดจะจางไปแล้วก็ตาม เอ้าอย่างนี้ผมก็ขึ้นคานนะสิพี่ เตชิตเอ่ยยิ้มยิ้มเมื่อเหลือไปเห็นรอยเขียวช้ำที่มุมปากของผู้เป็นพี่ชาย ก่อนเอื้อมมือไปจับบาดแผลนั้นเบาๆทว่าอีกฝ่ายกลับร้องครางเสียงแผ่ว โอ้ยเจ็บ เอ้าผมก็นึกว่าพี่ไม่เจ็บซะอีก เห็นนั่งซึมอยู่ได้เป็นนานสองนาน เตชิตล้อผละจากพี่ชายได้เขาก็เดินไปหยิบอุปกรณ์การทำแผลในตู้ยามุมห้อง มาวางลงบนโต๊ะเตี้ยตรงหน้าผู้เป็นพี่ชาย นี่คนนะไม่ใช่ก้อนหินจะได้ไม่รู้สึกเจ็บยายนั่นมันหนักอย่างกับนักมวย เตชินค่อนขอดเมื่อนึกไปถึงเจ้าของดวงตาคู่เรียวแฝงเร้นด้วยความดุดันคู่นั้น น่าแปลกที่เขากลับนึกอยากเอาคืนเธอนัก ยิ่งกว่านักมวยอีกครับ พี่สลินเขาเป็นทหารหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเชียวนะพี่ เรือเอกหญิงสลินนทีกุลนะรู้จักไหมครับเขาไม่ฆ่าพี่ให้ตายก็บุญแล้ว คนนี้แหละพี่ที่เป็นผู้บังคับการเรือรบนาวาสยามที่ออกข่าวจับยาไอซ์เมื่อวานนะ ยิงปืนงี้แม่นอย่างกระจับวาง ถ้าเขาโกรธแล้วเป่าพี่ดับแล้วก็นะผมไม่อยากจะคิดต่อเลยพี่เสียวไส้อะ เตชิตทำท่าขนพองสยองเกล้าเต็มที่ แล้วไง พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายซะหน่อย นี่ตกลงนายจะทำแผลให้พี่ได้หรือยัง ปากของชายหนุ่มหรือก็ทวงถามผู้เป็นน้องชายไปอย่างนั้น หากในใจของเขากลับทบทวนชื่อหญิงสาวผู้ฝากรอยช้ำบนดวงหน้าของเขาโดยไม่รู้ตัว คุณเองเหรอเรือเอกหญิงสลินนทีกุล ยายเปียหน้าจืด ภาพนาวาโทพสุธาเดินควงแขนคุณหญิงวารีเข้ามาในบ้าน จุดรอยยิ้มเต็มดวงหน้าสวยของสองพี่น้องได้ไม่ยากเย็นเลย หากริ้วรอยความมึนตึงจางๆในดวงตาคู่เรียวของเรือเอกหญิงสลินกลับปิดผู้เป็นพ่อไม่มิดเอาเสียเลย มีอะไรหรือเปล่าลูก ไหนว่าพิมพ์ไปทานข้าวบ้านเพื่อนไม่ใช่เหรอลูก ทำไมกลับเร็วนักล่ะ นาวาโทพสุธาเอ่ยถามเสียงเรียบ ขณะหย่อนกายลงกับเก้าอี้โยกตัวโปรด ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณพ่อ ลินก็แค่ไปชกหน้าในหน้าขาวเอ้ย พี่ชายเพื่อนของพิมมาก็เท่านั้นเองค่ะ เรือเอกหญิงตอบหน้าตาย ราวกับว่าการกระทำของเธอเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ตายจริง คุณหญิงวารีเป็นฝ่ายยกมือทั้งสองขึ้นทาบอก ทำไมเราถึงได้อารมณ์ร้อนแบบนี้ล่ะลูก แล้วนี่เขามาทำอะไรให้เราละจ๊ะ เราถึงได้ไปทำอะไรเขาแบบนั้นน่ะ แล้วคุณหญิงวารีก็เริ่มต้นซักฟอกลูกสาวทั้งสองเป็นการใหญ่ ก็หมอนั่นน่ะสิคะ พิมพ์กับลินเป็นแขกของน้องชายหมอนั่นแท้ๆ แต่หมอนั่นกลับไม่ต้อนรับเราสองคน แถมไล่เราสองคนออกจากบ้านอย่างกับตัวอะไรสักอย่าง เรือเอกหญิงเล่า ไม่สนใจการยื้อยุดของผู้เป็นน้องสาวเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนการห้ามเล่าของพิมสุดาจะไม่เป็นผลสำหรับเรือเอกหญิงเลยแม้แต่น้อย หมอนั่นเป็นใครกันฮะลูก เรื่องอะไรมาไล่ลูกสาวพ่อแบบนั้นได้ยังไงกัน มันจะย้ำกันมากเกินไปแล้วมั้ง นาวาโทพสุธาเดือดดาลบ้าง พี่เตชินค่ะคุณพ่อ พิมสุดาตอบอ้อมแอม เตชินไหน ใช่คนเดียวกับตาเตชิน ลูกชายของคุณรินหรือเปล่าจ๊ะลูก คุณหญิงวารีถามเสียงเย็น พลางส่งสายตาปรามผู้เป็นสามี ไม่รู้ใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่านะคะคุณแม่ แต่บ้านหมอนั่นอยู่ซอยถัดจากซอยบ้านเราไปนี่เองค่ะ เรือเอกหญิงชี้แจงตามข้อมูลที่ได้รับรู้มา บ้านหมอนั่นเป็นยังไงลูก นาวาโทพสุธาถามเสียงอ่อน เมื่อสายตาพิฆาตของผู้เป็นภรรยามองมากระทบความร้อนในอารมณ์ให้เย็นลงบ้างแล้ว รู้สึกว่าหน้าบ้านจะมีป้ายเขียนว่าโรจนวนิชค่ะคุณพ่อ พิมสุดาตอบ นั่นไงพ่อว่าแล้วเชียว นาวาโทพสุธาตบเข่าตัวเองฉาดใหญ่ แล้วอธิบายต่อไปว่า ถ้าเป็นเจ้าเตชินแล้วก็ไม่ต้องสงสัยหรอกลูก เจ้านั่นน่ะเกลียดผู้หญิงยิ่งกว่ากิ้งกือไส้เดือนเสียอีก ทำไมล่ะคะ เรือเอกหญิงถามแทรกขึ้น ก็เจ้าเตชินมันได้เห็นคุณเดือน พ่อหมายถึงแม่ของเจ้าเตชินนะเขาอยู่กับชู้รักนะสิลูก แล้วเจ้าเตชินมันก็เชื่อมาตลอดว่า ที่ไอ้เจ้าตรินเพื่อนพ่อต้องตรอมใจตาย ก็เพราะคุณเดือนคนเดียว คำบอกเล่าของผู้เป็นพ่อทำให้เรือเอกหญิงถึงกับชะงักงันไปครู่ เธอเข้าใจแล้วว่าทำไม ชายหนุ่มถึงไม่ต้อนรับเธอกับน้องสาว แต่กระนั้นเธอก็ยังไม่ชอบขี้หน้าในหน้าขาวอยู่ดีนั่นแหละ แต่ผู้หญิงไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งโลกไม่ใช่หรอคะคุณพ่อ เจ้าเตชินมันฝังใจไปแล้วนี่ลูก เฮ้อ พ่อก็ได้แต่หวังว่า ถ้าเจ้าเตชินได้รักใครจริงสักคน และคนคนนั้นก็รักเจ้าเตชินมาก เขาก็คงจะหายเกลียดผู้หญิงไปเองนั่นแหละ นาวาโทพสุธาคาดหวัง ดวงหน้าอ่อนวัยของเด็กชายวัยแรกรุ่นของเตชิน ฉายชัดในความทรงจำ พร้อมๆกับคำสั่งเสียของเพื่อนรัก ดังก้องอยู่ในหัวใจ พระสุ ฉันฝากแกดูแลลูกชายแทนฉันทีนะ ฉันเสียใจที่ไม่สามารถเป็นพ่อที่ดี ไม่สามารถอบรมดูแลลูกให้ตลอดรอดฝั่งได้ รับปากฉันนะเพื่อนว่าจะดูแลลูกแทนฉัน รุ่งอรุณแห่งวันใหม่ แสงอาทิตย์สาดกระทบผิวเนื้อไม้สักทองของตัวบ้านโรจนวนิช ช่างเป็นภาพงดงามจับตาปานภาพวาดรังสรรค์จากศิลปินเอกของโลก พี่เตชิน ผมไปเรียนก่อนนะครับพี่ เสียงของเตชิตดังเข้ามาภายในห้องนอนหลักของบ้าน ทำให้เขาตื่นจากนิทราเสียที หลังจากรำงานมาค่อนคืนและเข้านอนเอาตอนเกือบรุ่งสางที่ผ่านมานี่เอง ขับรถดีๆล่ะ ชายหนุ่มเอ่ยต่อไป ขณะพาร่างสูงลุกจากเตียงเดินเข้าไปในห้องน้ำ ใช้เวลาอยู่กับตนเองไม่นานนัก ชายหนุ่มก็ก้าวเร็วๆลงจากบันไดในชุดสูทสุดเนียบ วันนี้ผมไปเจรจากับลูกค้านอกสถานที่ ตอนบ่ายถึงจะเข้าบริษัทนะ ชายหนุ่มแจ้งเลขานุการหนุ่มใหญ่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือออกไปเช่นนั้น ครับบอส เลขานุการหนุ่มใหญ่ตอบรับกลับมา ขณะที่รถยนต์คันเล็กของชายหนุ่มกำลังเคลื่อนออกจากบ้านหลังใหญ่อย่างช้าๆ เสียงโทรศัพท์มือถือส่งเสียงกรีดร้องขึ้น รบกวนการนั่งปล่อยอารมณ์ให้ล่องลอยไปกับบรรยากาศอันสดชื่นรื่นรมยามเช้าบนระเบียงบ้าน ทำให้เรือเอกสลินไหวไหลอย่างขัดใจแต่ก็กดรับสายแต่โดยดีเมื่อมองเห็นชื่อเฮียธงปรากฏอยู่บนหน้าจอ ว่าไงนะเฮียนี่เฮียจะบ้าหรือไงถึงให้ฉันไปเจรจาธุรกิจเป็นเพื่อนเฮียน่ะ เรือเอกหญิงกรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์มือถือด้วยความประหลาดใจ เมื่อจู่ๆธงชัยลูกพี่ลูกน้องของเธอเกิดอยากจะชวนเธอไปเจรจากับลูกค้าด้วยขึ้นมา น่าสลินไปเป็นเพื่อนเฮียหน่อยเถอะนะนานๆแกจะขึ้นฝั่งมาสักทีเฮียขอหนีบแกไปเป็นเลขาส่วนตัวสักวันไม่ได้หรือไง ค่าตัวฉันแพงหน่อยนะเฮีย เรือเอกสลินยิ้มกริ่ม รู้อยู่แล้วว่าธงชัยจะต้องมีปัญญาจ่ายค่าตัวแพงลิบให้เธออย่างแน่นอน เออฉันยอมจ่ายเอาเป็นอาหารจีนเหลาๆเป็นไง น่าสนแฮะ ฉันตกลงก็ได้ เรือเอกสลินรับคำพลางเคาะนิ้วลงกับราวระเบียง ขอบใจเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเฮียจะไปรับแกที่บ้านนะ ธงชัยเอ่ยก่อนจะเป็นฝ่ายตัดการสนทนาไป